สวัสดีครับวันนี้เราจะได้มาเสนอชุดนอนนานะครับ ในราคาแบบสบายกระเป๋าแน่นอนครับ ครับเรามีแค่หนึ่ง แบตเตอรี่ ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี แผงมือ2ซึ่งเป็น280วัตต์ราคาสบายกระเป๋า charger และก็มีอินเวอร์เตอร์ครับชุดนี้ สามารถเอาไปใช้อยู่ไร่อยู่นาต่อกับแสงสว่างต่อกับพัดลมต่อกับสว่าน นิดๆหน่อยๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับสว่านนะครับ มาทดสอบดู นะครับเรามาทดสอบดู ครับเราก็สับเบรกเกอร์ขึ้นไปก่อนปั๊บ ขึ้นแล้วมากดสว่านดูปึ๊บ สว่านทำงานนะครับเสียงสว่านทำงานตอนนี้นี่ครับ ใช้กับพัดลมใช้กับสว่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูแผงมือสองกันไปกันเลยครับ นี่ครับซึ่งเป็นแผงมือสองโพลี280วัตต์นะครับ สามารถชาร์จใช้ได้กับชุดนอนนาได้สบายเลยครับนี่ครับ ชาร์จไฟได้เหลือๆใช้งานได้อีกนานครับ5 ปี 10 ปีถือเรื่องปกติของแผงอยู่แล้วเราไปติดตามกันเลยครับไปดูกันนี่ครับ แผงเข้ามาปุ๊บเข้ามาเลยครับเข้ามาแล้วก็เข้ามาหา ตัวชุดนอนนาของเรานี่ครับ ครับ ชุดนอนนาชุดนี้ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนครับสามารถใช้ได้กับแสงสว่างพัดลม ได้เลยสว่านได้นะครับอยู่ไร่อยู่นาก็มีไฟฟ้าใช้ได้ สนยังไงติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ